คนเก่งในอดีต กับคนเก่งอนาคตเนี่ยเป็นคนเดียวกันหรือเปล่ามันมีความเป็นไปได้ที่สูงมากเลยกับการที่คนเก่งในอดีต
อืม
อาจจะไม่ใช่คนเก่งในอนาคต แต่ที่ในฝั่งของตัวพนักงานตัวคนหางานกลุ่มคนที่บอกว่าวันนี้ว่างงานอยู่สาเหตุอันนึงเนี่ยมันเกิดจากการที่
อืม
skill ที่เขามีอ่ะมันไม่ใช่ skill ที่จำเป็นสำหรับอนาคต นั้นมันเลยเกิด
อืม
gap ในตรงนี้ที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม การทำเรซูเม่อย่าทำฉบับเดียวแล้วหว่านเรากำลังจะขายสินค้านะครับ
อืม
แล้วเขาคือลูกค้าของเรา
อืม
สิ่งที่เราต้องทำเราคิดก่อนว่าเราไม่ได้ถือไพ่เหนือเขาครับ คนซื้อถือไพ่เหนือเรา
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการ Creative Talk นะฮะ แล้วก็แน่นอน อี พี นี้ผมได้เชิญเพื่อนคนหนึ่งมานะฮะ ซึ่งเป็นคนที่พวกเราอาจจะคุ้นตากันอยู่นะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องของ people เรื่องของคนเรื่องของ hr นะ ขอต้อนรับคุณบีอภิชาติครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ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 สวัสดีคนนะครับ
สวัสดีครับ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  เป็นไงเป็นไงแบบว่าสตูเราใหญ่มากเลยไหม
ยิ่งใหญ่ครับ ผมว่ายไปประมาณสักสิบสองทิศ
เออ อยากให้คุณบีอัปเดตพวกเราหน่อยว่าตอนนี้คุณบีทำอะไรอยู่บ้างฮะ
ครับ ตอนนี้ก็ยังคงเป็น ซี อี โอ ครับ อยู่ที่ QGEN Consultant ครับ เป็นบริษัทที่ผมก่อตั้งขึ้นมาเองนี่แหละ แล้วก็เป็นคนบริหารนะครับ
อืม
QGEN Consultant ก็เป็นบริษัทที่ปรึกษาครับ ทางด้านของงาน hr ทางด้าน People Management การวางในเรื่องของกลยุทธ์การบริหารคนเพื่อให้องค์กรมี
อืม
performance ที่มันดีขึ้นครับ อันนี้ว่าเป็นงานหลักๆที่ทำอยู่นะครับ
อืม ตอนนี้ผมเห็นว่าคือคุณบีเนี่ยนะก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ อืม
hr เรื่องของคน คุณก็อาจจะรู้ว่าตอนนี้องค์กรเนี่ยก็อยากจะได้คนอยากจะรับคนเข้าทำงาน ส่วนคนเองก็หางานอยู่เหมือนกัน
อืม
คือจริงๆมันมีข่าวมาบอกว่าตอนนี้คนตกงานคนหางานเนี่ยเยอะมาก แต่ในขณะเดียวกันองค์กรเองก็ออกมาบอกเหมือนกันนะว่าเขา หาคนทำงานไม่ได้
อืม
คือขาดคนทำงาน
อืม
ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นทำไมคนหางานก็เยอะ แต่องค์กรที่อยากได้คนทำงานกลับหาคนไม่เจอ
กลับหาคนไม่เจอ
อืม
ผมเล่ามุมในฝั่งของฝั่งบริษัทก่อนละกันนะครับฝั่งบริษัทตัวนี้ผมก็เป็น
อ่ะ
ผมก็เจอนะครับ ไปอยู่กับบริษัทลูกค้า หลายๆคนก็จะเจอปัญหาว่าหาคนไม่ได้
อืม
ไม่สามารถสัมภาษณ์คนเยอะมากเลยนะ
อืม
เปิดรับสมัครไปมีคนสมัครมาเยอะมากเลยแต่ว่าไม่สามารถที่จะได้คนที่ที่ตรงกับสิ่งที่องค์กรต้องการ ปัญหามันมาอย่างนี้ครับพี่เก่งเนื่องจากว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่คนเก่งเนี่ยไอ้คำว่าคนเก่งในองค์กรเนี่ยนะครับ
อืม
คนเก่งในอดีต กับคนเก่งปัจจุบันและคนเก่งอนาคตเนี่ยเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า มันมีความเป็นไปได้ที่สูงมากเลยกับการที่คนเก่งในอดีต
อืม
อาจจะไม่ใช่คนเก่งในอนาคตวันนี้เป้าหมายองค์กรอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของลูกค้าเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วย
อืม
คนเก่งเดิมๆไม่สามารถทำงานเพื่อให้มันเกิดผลลัพธ์อย่างที่ต้องการได้เท่าเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันมาวิเคราะห์ต่อลงไปก็คือแล้วมันมีทักษะอะไรอะ ที่คนในองค์กรอะยังไม่มี
อืม
ต่อให้เป็นคนที่มีประสบการณ์นะแต่ประสบการณ์ที่มีในอดีตครับมันไม่สามารถบอกได้ว่าประสบการณ์ในอดีตมันจะเป็นตัวช่วยในการที่จะทำให้เขาทำงานปัจจุบันและในอนาคตได้มันเลยทำให้บริษัทเนี่ยหาคนมาทำงานได้ยากขึ้นเพราะคนที่มาสมัครงานยังไม่ตรงสเปคเนื่องจากสเปคเดิมมันถูกขยับตัว
อืม
สูงขึ้นไป อันนี้มุมหนึ่งในฝั่งของตัวองค์กรนะครับ แต่ที่ในฝั่งของตัวพนักงานตัวคนหางานกลุ่มคนที่บอกว่าวันนี้ว่างงานอยู่สาเหตุอันนึงเนี่ยมันเกิดจากการที่
อืม
skill ที่เขามีอ่ะมันไม่ใช่ skill ที่จำเป็นสำหรับอนาคต นั้นมันเลยเกิด
อืม
gap ในตรงนี้ที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม มันมีสองคูณสอง matrix อย่างนี้ครับพี่เก่ง
ครับ
ผมจะเปรียบเทียบ สอง แกน เราแยกอย่างนี้ว่าแกน x เนี่ยเราแบ่งเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งนะครับคือกลุ่มที่งานที่มีความเกี่ยวข้องกับกลยุทธ์ขององค์กรและสร้างผลกระทบต่อเป้าหมายองค์กรในระดับสูง
อืม คือผลกระทบในเชิงบวกนะอืมอืมอืม
ในเชิงบวกระดับสูงจริงๆทั้งบวกและลบเลยพี่
ฮะ อ๋อเหรอ
ได้ทั้งบวกและลบเลยแต่มันมีผลกระทบทางบวกและลบ สูงต่อองค์กร ส่วนแกนแนวตั้งครับแกน Y เนี่ยเราก็จะแบ่งว่าตำแหน่งงานนี้หาง่ายหรือหายากในตลาด
อืม
ถ้าหาง่ายนั่นแปลว่ามันมี supply เยอะเลย มีคนที่ทำงานในตำแหน่งนี้เต็มไปหมดเลย
อืม อืม
กับในระดับที่ high ก็คือหายากในตลาดมากๆในประเทศเราอาจจะมีไม่ถึง
อืมครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำงานในตำแหน่งนี้ได้
อืมอืม
ทีนี้เราลองพิจารณาตำแหน่งที่ high high ก่อนเกิดจากอะไรตำแหน่งงานนี้หายากมากในตลาด
อ่า
กับสองคือเป็นตำแหน่งงานที่มีผลกระทบอย่างสูงต่อเป้าหมายขององค์กร
อืม
ไม่ว่าจะกระทบทางบวกหรือทางลบก็ตามคนที่อยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยองค์กรเนี่ยนะครับจะพยายามที่จะหาคนมาอยู่ในตำแหน่งนี้ให้ได้แต่เวลาที่เขาหาใครสักคนมาที่ผมบอกว่ามีผลกระทบมากๆเขาไม่สามารถที่จะเอาใครก็ได้เข้ามาทดลองได้เขาต้องมั่นใจจริงๆว่าคนนี้ทำได้แน่ๆเขาถึงเอาคนมาอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วในปัจจุบันนี้ครับตำแหน่งแบบนี้มันมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าวันนี้
อืม ครับ อืม
strategy ขององค์กรกลยุทธ์ขององค์กรมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอๆแล้วองค์กรก็จะพยายามโฟกัสครับกับงานที่มันเป็น
ฮะ
core business หรือธุรกิจหลักขององค์กรมันเลยทำให้คนในตำแหน่งนี้หายากลงมากลุ่ม
อืม
low low บ้างไอ้กลุ่ม low low เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นภาพอันหนึ่งว่าทำไมเด็กจบใหม่ถึงไม่ค่อยมีงานทำ
อ่า low low นี่คือหมายถึงมี
ทำไม
Impact น้อย
มี Impact น้อยต่อเป้าหมายองค์กร
แล้วก็หาง่าย
แล้วก็หาง่าย
โอเคครับ
นะหาง่ายพอเป็นความหาง่ายเนี่ยมันเกิดจากการที่ตำแหน่งงานนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการ skill หรือทักษะที่มันมีความเชี่ยวชาญในระดับสูง
อ่าฮะ
ขนาดนั้นใครจบมาก็น่าจะทำงานในลักษณะแบบนี้ได้รวมไปถึงในปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะมี
อ่า
เอ ไอ มาแทนที่ได้ง่ายด้วยพอมันเป็นกลุ่มนี้นะพอมาในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่องค์กรกำลังคิดนะองค์กรพยายามที่จะลดการใช้คน
อ๋อ อืม
องค์กรต้อง lean ให้มากขึ้นกว่าเดิมสิ่งหนึ่งที่องค์กรส่วนหนึ่งทำนะครับเอางานก้อนนี้ไปให้
อืม
outsource ทำพอมันไม่มีงานในลักษณะแบบนี้พอเอาไปให้ outsource ทำทั้งหมดมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเด็กจบใหม่ถึงหางานไม่ค่อยได้
แล้วคนแบบไหนที่องค์กรเขาอยากได้ถ้าเกิดพูดอย่างนี้
ถ้าตัวแรกเลยที่มันสำคัญมากๆเนี่ยนะครับสิ่งที่ทุกคนจะต้องกลับไปวิเคราะห์ให้ดีคือเราต้องรู้จักงานที่เรากำลังจะเข้าไปทำการบอกว่ารู้จักงานที่เราจะเข้าไปทำมันจะเป็นตัวบอกอันหนึ่งครับว่างานนั้น
อืม ครับ
จะใช้ทักษะอะไรบ้าง
อ่าอ่า
คนที่เป็น HR คุณต้องทำอะไรบ้างในสายงานของเรา
อ่า
คนที่เป็นวิศวกร
ครับ
คุณก็ต้องมีทักษะในเรื่องของการเป็นวิศวกร อันนั้นนะครับมันคือทักษะทางอาชีพที่คุณจำเป็นจะต้องมี
อ่า
เพราะฉะนั้นไม่มีบริษัทไหนแน่ๆที่บอกว่าจะรับคนเข้ามาไม่ต้องมีทักษะพื้นฐานในเรื่องของการทำวิชาชีพนั้นเลย
อ่า
ขอให้คุณเป็นคนที่มี
อืม
mindset ที่ดี
อ่ามันก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไรถูกไหม
ยังไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรเนาะเพราะฉะนั้นโฟกัสในสิ่งที่มันเป็น
ใช่
functional ซะก่อน อันนี้คือภาษาในฝั่งของ HR มันมีหลาย ๆ การสัมภาษณ์งานนะครับที่ น้องๆ หลาย ๆ คนละกันมาสัมภาษณ์งานแล้วก็จะมักจะบอกว่าให้โอกาสหนูเถอะถึงหนูจะทำไม่ได้หนูจะพยายามอย่างเต็มที่
อืมเออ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 
เพื่อที่จะทำงานนี้ ให้สำเร็จถึงหนูจะไม่มีความรู้ความสามารถแต่ขอโอกาสให้หนูได้ลองเข้าไปทำ
อ่าอ่า
ในอดีตมันอาจจะเป็นไปได้ครับถ้าเกิดว่าเขาต้องการคนเข้ามาทำงานจริง ๆแต่ใน
เขาก็เทรนนิ่งอืม
ใช่แต่ในปัจจุบันเนี่ยเขาพยายามที่จะหลีกเลี่ยงความเสี่ยง
อืม
ในการที่จะให้เกิดข้อผิดพลาด และมากกว่านั้นเนี่ยนะครับในองค์กรเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีการเตรียมคนสำหรับสอนคน
อืม
ไว้เยอะขนาดนั้น
ครับ
นั้นมันเลยเป็นที่มาว่าเขาต้องการที่คนที่พร้อมใช้
อืม
พร้อมใช้มากที่สุดแค่ไหน เขาก็จะเลือกคนนั้นน่ะก่อน
เพราะในยุคนี้ผมว่าด้วยเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ด้วยนะองค์กรก็ต้องขยับเขยื้อนเร็วนะ
ครับ อืม
มันต้องอย่างน้อยๆต้องพอทำได้ก่อนอย่างคุณบีว่ามันต้องพอทำได้ก่อน
ถูกต้อง ผมเพิ่มอย่างหนึ่งครับพี่เก่งว่าผมคิดว่าเราสามารถขมวดปมได้อย่างหนึ่งว่า วันนี้องค์กรอ่ะจะสู้กับตลาดได้จะสร้าง competitive advantage ได้เนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ สาม สาม principle ละกัน เรื่องที่ หนึ่ง คือ องค์กรต้องมี speed ที่ดีขึ้นกว่าเดิม
อ่า
เพราะฉะนั้นคนผมบริหารคนยังไงให้สุดท้ายแล้วองค์กรมี speed ที่ดีขึ้น คนทำงานได้เร็วขึ้น
อืม
หรือมันมีกระบวนการอะไรที่มันทำให้เกิดความเร็วมากขึ้นกว่าเดิม เช่นคนเก่งขึ้นกว่าเดิม
อืม
คนมีทักษะแล้วแสดงว่างานมันน่าจะเร็วขึ้นกว่าเดิม ตัวที่สองครับ quality มี speed อย่างเดียวไม่มี
อืม
quality ไม่รอด
อืม
เพราะฉะนั้นทำยังไงให้องค์กรของเรายังคงมี quality ในการที่จะส่งมอบสินค้าและบริการ
อ่า คุณภาพนะ
ให้กับลูกค้าได้
อืม
ทำยังไงให้งานเรายังคงมีคุณภาพ และไอ้สองตัวนี้ในหลาย ๆ ครั้งอ่ะมันไม่มาพร้อมกัน มี speed แต่ไม่มี quality
อ่า ใช่บางทีมันตรงกันข้ามกันเลย
มันตรงข้ามกันเลย มันเป็นข้อที่ขัดแย้งกันเลย เพราะฉะนั้นทำยังไงให้มันได้ทั้งสองแล้วองค์กรไหนที่ควบคุมให้ได้ทั้งสองถึงจะไม่แบบเร็วที่สุดแต่
ฮะ ฮะ
quality ไม่ได้ไม่ได้ลดไปมากขนาดนั้น ก็อาจจะสู้กับกับเป้าหมายขององค์กรได้กับสู้กับสถานการณ์ตลาดได้ กับตัวที่
อืม
สาม ครับ flexibility
flexibility อืม
สามตัวนี้ผมยังเชื่อว่าเป็น สาม เรื่องพื้นฐานที่ทุกทุก
ครับ
strategy ไม่ว่าจะอยู่ฟังก์ชันไหนก็ตาม จะพาให้องค์กรของเราไปถึงไอ้สามตัวนี้ให้ได้ มันก็จะวนกลับมาว่าเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของ
อืม
functional ไปเป็น skill หนึ่งที่ทำให้องค์กรเกิด speed ที่ดีหรือเปล่า เกิดในเรื่องของ quality หรือเปล่า หรือเกิด flexibility หรือเปล่า
อ่าฮะ
มันก็จะเป็นตัวถอดบทออกมาว่า แล้ววันนี้คนนะควรจะต้องมีคุณสมบัติอะไรเพิ่มเติมไปอีกนอกเหนือจากเรื่องของ functional
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนที่มาสมัครงานเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องพื้นฐานอย่างเดียวละที่เขาจะต้องทำได้มันมีเรื่อง
อืม
พวก soft skill หรืออะไรอย่างอื่นอีกไหมที่ที่เป็น requirement หรือเป็นสิ่งที่องค์กรกำลังมองหา
พอพูดถึงเรื่องของ soft skill ครับ จริงๆ มันต้องกลับไปดูบริบทของแต่ละองค์กรที่มันมีไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
การจะทำให้องค์กรสามารถเอาชนะตลาดได้บางองค์กรโฟกัส soft skill แบบนี้อีกองค์กรหนึ่งโฟกัส
อ่าฮะ
soft skill แบบนี้เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในแต่ละองค์กรนะครับพยายามไป study เรื่องนี้ให้ดีใครที่กำลังสมัครงานลองพิจารณาดูว่าองค์กรแบบนี้เขาโฟกัส
อืม
soft skill ในเรื่องอะไรแต่ทีนี้ผมขมวดปมมาให้เห็นสิ่งที่มันน่าจะเป็น
อืม
common ละกันนะครับในสถานการณ์ที่เราเจออยู่นะตอนนี้เราค่อนข้างเชื่อว่าทุกองค์กรยังคงต้องการ
อ่าครับ
skill แบบนี้อยู่นะยกมาสักห้าตัวแล้วกันที่มันน่าจะทำให้เราเห็นภาพมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมผมยังมองว่าตัวแรกครับพี่เก่งมันคือเรื่องของ
อืม ครับ
growth mindset นี่คือสิ่งที่องค์กรต้องการให้คนมี
อืม ความคิดที่อยากจะเติบโต
มัน เติบโตความคิดที่อยากจะเติบโตได้ตลอด
อืม
กับ insight ของตัวของ growth mindset นะครับมันคือการที่คนคนนั้นต้องมีความเชื่อว่าเราเก่งได้จากการฝึกฝน
อืม
เรายังคงโตต่อไปมากกว่านี้ได้เราไม่ได้เก่งได้จากแค่พรแสวงอย่างเดียวเท่านั้นอันนี้คือคอนเซปต์ของ
อืม
growth mindset
อืมครับ
ตัวที่สองนะครับ
ครับ
ผมยังเชื่อในเรื่องของ leadership ส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าทุกคนจะเชื่อเหมือนกันคือผู้นำ number one ของเขาอ่ะเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูงมากถึงทำให้องค์กรสามารถเดินหน้าในทุกๆสถานการณ์แต่
อืม อืม
insight กว่านั้นนะการที่มีภาวะผู้นำไม่ได้เกิดจากคนที่เป็นเบอร์หนึ่งอย่างเดียวเท่านั้นถึงจะทำให้องค์กรเติบโต
ฮะ อ๋อ
แต่มันกลายเป็นว่าผู้นำที่อยู่แถวกลาง
ที่รองลงมา
ก็จำเป็นรองลงมาครับยิ่งเฉพาะโดยเฉพาะ
อืม
middle level อ่ะ
ฮะ
ยิ่งจำเป็นต้องมีภาวะผู้นำ
อ๋อ
แต่มากกว่านั้นครับถ้าพนักงานทุกคนมีภาวะผู้นำก็จะยิ่งทำให้เกิดสิ่งที่เราต้องการก็คือ
อืม
speed ที่ดี ในองค์กร
อ๋อ เหรอ
ด้วยเช่นเดียวกันทีนี้พอผมพูดถึงเรื่องของภาวะผู้นำเนี่ยมันก็จะเกิด
ครับ
question ขึ้นมาว่า เอ้ยผมเป็นผู้ตามอยู่เลยผมเป็นเด็กที่เพิ่งจบใหม่มาแล้วผมจะมีภาวะผู้นำ
อืม ใช่ อืม
ได้ยังไงจริงๆแล้วภาวะผู้นำมันมีอยู่ห้าระดับไล่ตามบทบาท
ฮะ
ของแต่ละคนขึ้นไปนะครับทีนี้ผมขอโฟกัสสามระดับที่น่าจะเกี่ยวข้องกับทุกคนมีโอกาสที่จะเจอทุกคน
อืม
แน่ๆนะครับเริ่มต้นจากการที่ทุกคนต้องมีภาวะผู้นำในแบบที่นำตัวเองหรือเรียกว่า leading yourself ซะก่อน
อืม นำตัวเอง
เราทุกคนนะครับมันมีงานที่เราไม่ชอบ
ฮะ อ่า
นะครับผมมีงานอยู่สิบอย่าง ผมมีงานอยู่สิบอย่างแต่ผมมีงานอยู่แค่สามอย่างที่ผมชอบเท่านั้นเองแล้วโดยปกติเรามักจะทำงานที่เราชอบ
อ่า อ่าฮะ ใช่เลขเจ็ดอย่างเราดองไว้ก่อน
งานที่เราไม่ชอบเราก็จะแบบไม่อยากทำเลยไม่อยากสนใจมันแต่มันเป็นงานที่สำคัญเท่านั้นเลยนะ
<laughs> เออ แปะไว้ก่อนเออ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องกลับมาคิดคือทำยังไงเราถึงจะมาทำงานที่เราไม่ชอบ ให้สำเร็จให้ได้
อืม
เราจะกระตุกตัวเองขึ้นมาเพื่อทำงานงานนี้
อ๋อ
ที่เราไม่ชอบได้ยังไงใน step ถัดมานอกเหนือจากการ lead ตัวเองแล้วเนี่ยผมต้องบอกว่าเราทำงานเป็นทีมจะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการ lead ตัวเองขึ้นมาเพื่อทำงานของตัวเองให้สำเร็จแล้วเรายังต้อง lead ตัวเองในฐานะของการเป็น member ของทีม ทำยังไงให้เราเองเนี่ย
อืม
contribute หรือพยายามที่จะทำงานให้กับทีมให้สำเร็จแม้ว่าทีมนั้นจะเป็นทีมที่เราไม่ชอบก็ตาม
อืม
แม้ว่าทีมนั้นจะเป็นทีมที่กำลังทำงานที่เราไม่ชอบเราจะทำยังไงให้เรายังคงเป็น member ที่ดีของทีม เป็นคนที่ยังคงทำงานแล้วก็พยายามที่จะใส่ทุกอย่างให้ทีมประสบความสำเร็จให้ได้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งที่ขยับความเป็น
อืม
leader ในแบบของเราด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
ส่วน step ที่สามครับทีนี้มา
ครับ
lead ทีมละแน่นอนครับการที่เราอยู่ในทีมทีมหนึ่งเราเป็นหัวหน้าแล้วนะ
อืม อืม
แปลว่าเราจะมีทั้งคนที่เราอาจจะชอบชอบที่สุด ชอบมากกว่าชอบน้อย หรือแม้แต่คนที่บอกว่าคนนี้คือชอบที่สุดเลยเนาะแต่ว่าเป็นคนที่มันก็อาจจะมีบางมุมที่เราก็จะไม่ชอบไอ้คนนั้นอ่ะด้วยเหมือนกัน
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วมากกว่านั้นเราอาจจะต้องเป็นคนที่มอบหมายงาน
อืม
ที่เขาไม่ชอบให้เขาทำทีนี้มันจะมาเป็นบทสำคัญแล้วว่า
อืม
แล้วเราทำยังไง ให้เขาทำงานนั้นน่ะให้สำเร็จแม้ว่าจะเป็นงานที่เขาไม่ชอบก็ตาม
อืม เราไปเอ่อ skill แรกคือ
ครับ
growth mindset แล้ว
ใช่ครับ
เราไป leadership แล้ว
ใช่
ต่อไปมีอีกไหม
หลังจากที่เรามี <laughs> leadership แล้ว อีกหนึ่งตัวที่สำคัญสำหรับทุกคนคือเรื่องของ
<laughs> ครับ
adaptability พี่เก่ง
adaptability การปรับตัวนะ
คือการที่ทุกคนจะต้องปรับตัวเนาะมันไป support ไอ้ตัว flexibility ที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้แหละครับ
อืม
เราเจอสถานการณ์ที่มันไม่เหมือนเดิมอ่ะทุกคนต้องปรับตัวให้ได้อยู่ตลอดเวลา
ครับ
keyword ที่สำคัญสำหรับเรื่องของการปรับตัวอันหนึ่งเลยนะ คือการที่ทุกคนต้องไม่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ
เอ่อผมผมเคยได้ยินเขาบอกว่าคนที่พูดถึงความสำเร็จเก่าๆอะแปลว่ามันไม่มีความสำเร็จใหม่ๆเกิดขึ้นเลย
ครับ นั่นก็ใช่ นั่นก็ใช่ ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้สิ่งที่ผมทำให้เขาได้นะ คือสร้างอนุสาวรีย์ให้
อืม
เขาคือคนเก่งในอดีต แต่ผมสร้างอนุสาวรีย์ให้ แต่ว่าผมไม่มีอะไรใหม่ๆให้แล้วนะ
โอเค
เพราะคุณไม่มีความสำเร็จใหม่ๆอะไรอีกเลยอย่างนี้นะ
อ่า เออโอเค
ฉะนั้นเรื่อง adaptability เป็นเรื่องเรื่องสำคัญ แต่ว่าเรื่อง adaptability ผมว่าเราเราค่อนข้างเห็น
อ่าเห็น
อยู่ละเป็นเรื่องจำเป็นที่ทุกองค์กรจะต้องมีทีนี้อีกหนึ่งเรื่องครับพี่เก่งเป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะ
ครับ
simple เรื่องนี้เป็นเรื่องจำเป็นตลอดกาลและยังคงมีปัญหาตลอดกาล
อืม
นั่นก็คือเรื่องของ communication and presentation ครับ การสื่อสารและการนำเสนอให้เป็น
อืม ฮะ
ผมยังมองว่าในยุคก่อนหน้านี้จนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีความได้เปรียบของคนที่เป็น extrovert
อืม
ในองค์กรอยู่ คนที่กล้านำเสนอ คนที่พร้อมในการที่จะนำเสนอ คนที่กล้าพูดกล้าคิดนะครับ ไม่ค่อยกังวลถึงบางครั้งอาจจะพูดดีไม่ดีไม่รู้นะ แต่ว่ากล้าในการที่จะนำเสนอซะก่อนเนี่ย
อืม
เป็นกลุ่มคนหนึ่งที่มีความได้เปรียบ เพราะมีคนเห็น
ครับ
ถึงแม้เราจะพยายามสร้างระบบมามากมายในการที่จะดึงคนที่ติดทองหลังพระอยู่เนี่ยนะครับ ออกมาอยู่ข้างหน้ามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่มันก็ยังมีหลุดรอดอยู่ดี เพราะฉะนั้นมันมีความเอ็นเอียงเล็กๆแหละสำหรับคนที่เป็น extrovert อยู่ เพราะฉะนั้นต่อให้เป็น
อืม
extrovert หรือเป็น introvert ก็ตามตัวช่วยของเราก็คือ การที่มีคุณมีทักษะในเรื่องของการสื่อสารที่ทำให้เกิด performance ที่ดีขึ้นกว่าเดิม
ฮะ
ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง
อ๋อ
เราอยู่ในห้องประชุม มีเพื่อนเราคนหนึ่งนำเสนออะไรบางอย่าง เรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาเสนออะไม่ใช่ว่ะ
อ่า
ถ้าการสื่อสารที่ดีของเราแล้วเป็นคนที่สื่อสารที่ดีจริง ๆ คือการที่เรายกมือขึ้นแย้ง
อืม
แต่การโต้แย้งของเราเป็นการโต้แย้งในแบบที่ไม่ได้ทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกัน
ฮะ
แล้วสุดท้ายเราได้ความคิดเห็นที่มันดีที่สุดจากการที่มันมีข้อที่ถกเถียงกัน
ฮะ
อันนั้นนะครับที่เรียกว่าการสื่อสารที่ดี อันนี้ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ
อ๋อ
มากกว่านั้นการสื่อสารที่ดีในปัจจุบันคือการสื่อสารในแบบที่เป็น two way communication
อ่าฮะ
ไม่ใช่มีใครฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นคนพูดอยู่คนเดียว เหมือนที่เราบอกเรามีฮิปโปอยู่ใน
อืม
องค์กรเป็นคนพูดเป็นคนจัดการอยู่ฝั่งเดียวเลยแบบนี้
ฮะ
มันก็ไม่ไม่น่าจะเป็นแนวทางที่ดีเพราะฉะนั้นการสื่อสารแบบสองทางนั่นแปลว่าอีกหนึ่งเรื่องที่จำเป็นและเป็นเรื่องพื้นฐานสำหรับการสื่อสารที่ดีก็คือ active listening หรือการฟังที่ดีด้วยเช่นเดียวกัน
การฟัง อืมอ๋อโอเคโอเค
เพราะการการ present ของผมผมในที่นี้นะมันไม่ได้หมายความว่าทุกการ present ใช้ระดับภาษาเท่ากันหมดเลย
อืม
วันนี้ผมคุยกับผู้บริหารผมใช้ภาษาแบบหนึ่งในการ present ผู้บริหารแต่เป็นเรื่องเดียวกันผมลงไปคุยกับพนักงานผมใช้วิธีการสื่อสารแบบไหน
ครับ อืม
ยิ่งเรามีความหลากหลายในเรื่องของการสื่อสารที่มากขึ้นกว่าเดิมรู้ว่า audience หรือผู้ฟังของเราอ่ะเขาคือใครและเขาต้องการอะไรมันก็จะทำให้การสื่อสารนั้นมีประสิทธิภาพแล้วการสื่อสารรวมทั้งการนำเสนอที่มีประสิทธิภาพสำหรับผมนะ
อืม
มันต้องเป็นการสื่อสารและการนำเสนอที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้
นอกจากการสื่อสารแล้ว
มาข้อสุดท้ายแล้วครับ
มีอีกทักษะหนึ่ง
เรื่องของ problem solving นะครับหรือเรื่องของการแก้ปัญหาแต่ผมขอเติม
อืม
prefix ไปนิดนึงด้วยสถานการณ์ที่เราเจออยู่ตอนนี้ครับมันคือ complex problem solving เราทุกคนมีโอกาสในการที่จะเจอปัญหาที่มันซับซ้อนมากขึ้นกว่าเดิมครับพี่เก่ง
อ่า
ปัญหาเหมือนเดิมเลยนะปัญหาคล้ายเดิมเลยในอดีตมันมีปัญหาแบบนี้ปัจจุบันมันมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันแต่ต้นตอของปัญหามันมีความซับซ้อนมากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นในหลายๆครั้งครับที่เราเจอกันอยู่คือปัญหาเดิมเราใช้วิธีการเดิมแก้ไม่ได้
ฮะ ฮะ อืม ฮะ
เพราะต้นตอของปัญหามันเปลี่ยนไปจากเดิม ฉะนั้นมันเลยทำให้วันนี้เราต้องการที่จะกลับมาพิจารณากันอีกทีว่าคนที่องค์กรต้องการจริงๆคุณเห็นปัญหา
อ๋อ อ่า
ถ้าคุณมี solution ด้วย
อ๋อ
คุณสามารถบอกได้ว่าวิธีการแก้ปัญหามันจะต้องออกมาในทิศทางแบบไหนหรือควรจะต้องทำอะไร
อ่าอ่า
ฉะนั้นอย่าเป็นคนที่เก่งในการที่จะหาปัญหา
อ่า
แต่เราควรจะเก่งในเรื่องของการแก้ปัญหาด้วยเช่นเดียวกัน
ซึ่งอันเนี้ยคุณบีพูดมันก็มีหลักการมีสาระมีทุกอย่างนะแล้วผมก็รู้สึกว่าอย่างอันแรกสุดเลยที่คุณบอกว่าเป็นพื้นฐานของงานอาชีพของคุณคุณต้องทำให้ได้
ครับ ครับ
อันเนี้ยมันพิสูจน์ได้นะเวลาผมไปสมัครงานเนี่ยผมอาจจะมี
อืม
portfolio ผมอาจจะบอกว่าเอ้ยผมเคยทำงานดีไซน์งานออกแบบมันเป็นแบบนี้คุณบีก็ดูเอ้ยงานนี้สวยดีแต่ไอ้เรื่องพวกเนี้ยแบบ
ถูกถูก อืม
complex problem solving
problem solving growth mindset
communication growth mindset ผมจะสื่อสารยังไงให้คุณบีรู้ได้ว่า ผมมีมีมีพวกนี้
ปกติมันมีสองแบบนะพี่หนึ่งอันที่หนึ่งคือไอ้เรื่องพวกนี้มันมี assessment อยู่มีแบบประเมินบางอย่างที่เป็นตัวช่วยซึ่งหลายๆองค์กรอาจจะมีการทำแบบประเมินเพื่อที่จะบอกว่าเรามีในเรื่องพวกนี้มากน้อยแค่ไหน
<coughs> อืม ครับ อืม ครับ
แล้วบริษัทก็จะใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการพิจารณาผมอยากให้โมเดลอันหนึ่งในการที่จะใช้เป็นแนวทางในการเล่าเรื่องแล้วกัน
อืม
แล้วมันอาจจะขมวดปมที่พอบอกได้ว่าเรามีเรื่องพวกนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับ
โมเดลนั้นเราเรียกว่า star model ในการตอบคำถามนะครับ star model นะครับตัว
ครับ ฮะ
S คือ situation นั่นแปลว่าเวลาเล่าเรื่องนี้เรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับให้เล่าเป็นสถานการณ์
อ่า อืม
สถานการณ์นั้นคือสถานการณ์อะไรอันที่สองครับ ตัว T Task ในสถานการณ์นั้นบทบาทหน้าที่ของเราอะเราเป็น leader ไหม
อืม
เราเป็น member เราเป็นผู้ฟัง เราเป็นคนลงมือเขาหรือเราเป็นใคร
อืม
ในสถานการณ์นั้น
ครับ
นะครับ ตัวถัดมาตัว A ครับคือ action เราทำอะไร
อ่า
บอก verb นะ พอเป็นบอกเป็น action นะ บอกสิ่งที่เราลงมือทำในเรื่องนั้นเลย
ครับ
เราทำหน้าที่อะไรเราบอกไปแล้ว แต่ในหน้าที่นั้นนะเราทำอะไร จนกระทั่งสุดท้าย result มันคืออะไร
ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง
บอกผลลัพธ์ของมันด้วยนะครับ ซึ่งการเล่าในลักษณะแบบนี้เล่าได้ทั้งคนที่มีประสบการณ์
ครับ
กับคนที่น้องๆที่เพิ่งเรียนจบ เราอาจจะเล่าก็ได้ว่าทำงานกลุ่มร่วมกันกับเพื่อน
อืม อืม
ในสถานการณ์ที่อาจารย์บอกว่าให้เราไปทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกันครับ ไปทำรายงานฉบับหนึ่งขึ้นมา มีคนทำงานด้วยกันทั้งหมด
อ่า
สี่ คนครับบทบาทหน้าที่ของผมคือเป็น
ครับ
leader ครับของกลุ่ม
อืม
เสร็จแล้ว action ของผมก็คือผมก็กระจายงานให้กับทุกคนครับ ไปทำว่าใครต้องทำอะไรบ้างนะครับ
อ่าฮะ
แล้ว result ก็คือไม่มีใครทำเลยผมทำอยู่คนเดียวครับ อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
มันคือเป็นการเล่าเป็น story แบบนี้
เออ เออเออ
ซึ่งการเล่าเป็น story แบบนี้เนี่ยนะครับ เวลาที่เราเล่าอ่ะตัวเราเองอ่ะสามารถที่จะขมวดปมเนื้อหาให้เขาเห็นภาพได้ ยิ่งได้ทำให้เขาเห็นภาพได้มากน้อยแค่ไหนไอเรื่องทั้ง
อืม
growth mindset แม้แต่เรื่องของ adaptability เรื่องของการนำเสนออะไรต่างๆเนี่ยมันจะออกมาจากสถานการณ์แบบนั้นแหละครับ
leadership อืม
แล้วมันทำให้เขาเห็นภาพด้วย ว่าเรามีเรื่องแบบนั้นมากน้อยแค่ไหน
อ่า
รวมถึงมันอาจจะเป็นการต่อบทสนทนาได้ง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิม
ฮะ ครับสำหรับคนที่ตอนนี้แบบกำลังหางานหรืออะไรอยู่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นเครื่องมือหรืออาจจะเรียกว่าเป็นใบเบิกทางแล้วกันนะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยเข้าถึงองค์กรได้นั่นก็คือ
ครับ
เรซูเม่พวกนี้นะครับนะ
ครับ
เรซูเม่ที่ดีเนี่ยมันต้องมีอะไรที่คุณบีคิดว่ามันจำเป็นต้องมีเลยอ่ะอ่า
อ่า โอเค การทำเรซูเม่อย่าทำฉบับเดียวแล้วหว่านเราคิดว่าบริษัทต้องการอะไรเราให้บริษัทเหล่านั้นหรือคนดูเหล่านั้นเนี่ยเขามาควานหาสิ่งที่เขาต้องการตามเอกสารเหล่านี้ด้วยตัวของเขาเองอย่างนั้นน่ะใช่ไหม บริษัทพี่กับบริษัทผมต้องการคนไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
พี่มีเรซูเม่เข้ามาพี่กับผมได้เรซูเม่ที่เหมือนกัน
เออ
ทั้งคู่เป็นเรซูเม่กลางๆก็เป็นหน้าที่ของเราจะต้องมาหาเอ๊ะสิ่งที่เราต้องการมาอยู่ตรงไหนของเรซูเม่นะ
ฮะ อ๋อ เออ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 
เทียบกับอีกแบบหนึ่งกับการที่พี่ต้องการคนแบบหนึ่งผมต้องการคนแบบหนึ่ง
เออ
แล้วเราเองเนี่ยจัด sequence ของการวางในสิ่งที่เขาอยากได้อยู่ในจุดที่เขาสนใจก่อนตั้งแต่ตอนแรก
customize มาเลยว่าจะสมัครอย่างนี้
มันควรจะต้องเป็นเรซูเม่ที่มันมีการ customize เอาสิ่งที่เรามีครับอยู่ในระดับสายตา ถ้าเราเป็นคนคนอ่านเรซูเม่สามตัวแรกที่เราเจอมันคืออะไร ในขณะที่ภาพในหัวของผม ผมบอกว่าผมต้องการคนที่จบทางด้านสายนี้มา คนที่มีประสบการณ์แบบนี้ คนที่มีกิจกรรมแบบนี้ เราวางไอ้สามคำนี้อยู่ตรงไหนของเรซูเม่เพราะฉะนั้นสำหรับผมคือเรซูเม่ต้อง customize
ฮะ
แล้วคุณอ่านโจทย์ก่อน
อ่า
บริษัทนั้นเขาต้องการอะไร
โอเค
และมันเหมือนกับการทำ personal เลย เรากำลังจะขายสินค้านะครับ
อืม
แล้วเขาคือลูกค้าของเรา
อืม
สิ่งที่เราต้องทำเราคิดก่อนว่าเราไม่ได้ถือไพ่เหนือเขาครับ คนซื้อถือไพ่เหนือเราครับ
แล้วเรซูเม่แบบไหนที่
ครับ
คุณไม่อยากอ่าน
เรซูเม่ที่อ่านยากเรซูเม่ที่ทำความเข้าใจยากๆเนี่ยมันก็เป็นเรซูเม่ที่เราจะเสียเวลากับเรื่องนั้นอ่ะค่อนข้างเยอะแล้วมันก็จะเป็นตัวตัดสินอันนึงด้วยเหมือนกันว่า
อืม
เรายังเรียบเรียงสิ่งที่อยากนำเสนอได้ไม่ดีแม้แต่ไอตัวใบเบิกทางของเราด้วย
อ๋อ
อันที่สองครับเรื่องพื้นฐานเลยการสะกดงานของเราในส่วนใหญ่ยังไงก็ตามยังคงจำเป็นในเรื่องของความถูกต้อง
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นใบสมัครของคุณเองคุณมีเวลาในการดูใบสมัครของคุณอยู่เยอะเต็มไปหมดเลย
ครับ
เขียนใบสมัครของตัวเองอ่ะถูกต้องไหมแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานบางงานสมมติทำงานอยู่ในสายบัญชีทำงานอยู่ในสายที่เกี่ยวข้องกับการเงินแล้วมันต้องอาศัยความละเอียดรอบคอบเป็นอย่างมากมันก็จะเป็น
ฮะ
question mark อันหนึ่งที่ทำให้เขาเริ่มสงสัยในตัวเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมถ้าเราสมัครงานในตำแหน่งที่เป็น
อืม
creative ตำแหน่งที่ทำในเรื่องของการทำ artwork ต่างๆคุณจะทำเรซูเม่ของคุณให้มันดูมีความแบบ
อืม
creative สูงมากๆมีการโชว์
อ่า อ่า
skill ของตัวเองมากๆบนนั้นไปเลยได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าบางลักษณะงานไม่ต้องไปยึดติดกับรูปแบบการทำเรซูเม่ยุคหนึ่งที่แบบมาเป็นแท่งคะแนน
อ่า อ่าอ่า
เป็นเรดาร์คะแนนเกณฑ์นั้นมาจากไหนมาจากตัวคุณเอง
อ่าฮะ
คุณใส่สกอร์ด้วยด้วยด้วยความคิดของคุณเองว่าฉันมีเรื่องนี้ได้ดีเป็นอย่างมากด้วยสกอร์เต็มร้อยมันไม่มีมาตรฐาน
ไม่มีประโยชน์นะจริงๆแล้ว
อะไรเลยไม่ต้องใส่มานะครับมันไม่ได้ช่วยอะไรฉะนั้นเลยอยากจะบอกกับทุกๆคนอย่างนี้ครับว่าเราไปดู
อ๋อ
pattern การทำเรซูเม่ที่มันเป็นมาตรฐานอื่นๆนะครับได้ทั้งหมดเลยแต่เราต้องกลับมาดูจริงๆว่าสิ่งที่เราอยากจะขายอะตัวเราอะ
อืม อ๋ออ๋อ
มันคืออะไร
โอเคสุดท้ายแล้วครับคุณบีอยากให้คุณบีฝากหน่อยว่าสำหรับคนที่กำลังหางานหรือกำลังมองหางานอยู่ตอนนี้เนี่ยมีอะไรอยากฝากถึงเขา
ครับ คนที่หางานอยู่เนี่ยนะครับเป็นกำลังใจให้ละกันเพราะว่าเรารู้ดีว่าสถานการณ์นะตอนนี้มันอาจจะไม่ค่อยให้เรามีโอกาสได้เยอะเท่ายุคก่อนๆนู้นเนี่ยนะครับนั้นสิ่งที่เราจะต้องกลับมาในตอนนี้ครับคือกลับมาทบทวนตัวเอง
อืม
หาให้เจอครับว่าเราเองเนี่ยมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องอะไรบ้าง
อืม
แล้วเราเองจำเป็นที่จะต้องเติมอะไรบ้างเพื่อให้เราเองสร้างโอกาสของเราเองได้มากขึ้นกว่าเดิม
อืม อืม
สำหรับใครก็ตามที่วันนี้ทำงานอยู่เนี่ยนะครับสิ่งที่ผมจะเชียร์อย่างหนึ่งเลยก็คือ เราเองควรจะสร้างโอกาสให้ตัวเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่าพาตัวเองไปถึงจุดที่เราหลังชนฝา
อืม
แล้วเราไม่สามารถเลือกอะไรได้นั่นคือจุดที่มันสิ้นหวังที่สุดแล้วนะเพราะเราจะถูกควบคุมด้วยคนอื่นๆด้วยสิ่งอื่นๆแทนที่เราจะเป็นคนที่มีโอกาสได้เลือกแล้วเป็นคนขีดเส้นของเราเองแล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเองสามารถสร้างทางเลือกให้กับเราได้ครับคือการที่เราเองพัฒนาตัวเราเองอยู่เสมอ
อืม
สกิลใหม่ๆที่เราไม่เคยไปลองไปดู สกิลเดิมที่เราทำได้ดีอยู่แล้วลองทำให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิม
อืม
เพื่อเรามี skill ที่มันอยู่ในระดับที่สูงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมกับดูว่าตอนนี้ตลาดเขาต้องการ skill ในลักษณะแบบไหนทักษะแบบไหนที่ตลาดกำลังต้องการทั้งในปัจจุบันและในอนาคตไปเติมพวกนั้นรอไว้ครับเพราะเราอาจจะได้ใช้มันในอนาคต
อืม อืม เอาวันนี้ก็ขอบคุณคุณบีมากๆเลยนะครับผมและยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าใน อี พี หน้าครับรายการ Creative Talk เราจะเชิญใครมาอีกนะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณบีครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ